ร้าน BikerShop12 สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหมวกกันน็อค Real รุ่นใหม่รุ่น Hurricane Kona สีที่ 1 สีน้ำเงินขาว เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้เพื่อนๆดู สีนี้ในความคิดผมน่าจะเป็นสีที่สวยที่สุด สีที่ 2 สีดำเทา สำหรับรถมอเตอร์ไซค์สีดำสีนี้น่าจะเข้ามาก สีที่ 3 สีดำชมพู สีนี้เหมาะสำหรับผู้หญิง หวานมาก สีที่ 4 สีดำเขียว หมวกกันน็อค Real รุ่น Hurricane รุ่นนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีแว่นกันแดดพับซ่อนได้ สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นวมถอดซักได้เหมือนเดิม มีช่องใส่ Bluetooth นวมเป็นแบบ Emergency มีแผ่นกันลมหวมใต้คาง รุ่นนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ ปรับได้ครับ ปรับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ได้มาตรฐาน ECE 22.05 และมอก.หมวกกันน็อครุ่นนี้ชิลด์ด้านหน้าจะให้มาเป็นแบบสีใส ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีอื่นๆ เช่น สีรุ้ง ซื้อเพิ่มได้ในราคา 650 บาทครับ ราคาใบละ 2,590 บาทส่งฟรี ใครอยากได้ราคาพิเศษทักมา ช่วงนี้หมวกกันน็อค Real มีโปรโมชั่นลุ้นทอง หมดเขต 25 ธันวาคม 2568 รายละเอียดเพื่อนๆดูที่หน้าเพจได้เลยครับ และพบกับร้าน BikerShop12 ในคลิปหน้า บ๊ายบาย